สวัสดีค่ะ ราศีมีนหรือลัคนามีน สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีนค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะมีความกังวลหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะคิดเยอะอะค่ะ บางครั้งนะคะ ความคิดเยอะอาจจะมาจากความคิดของตัวเจ้าชะตาเองนะคะ หรือว่าจากคนรอบข้างที่มีอิทธิพลต่อเจ้าชะตาได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงมั่นใจในตัวเองแล้วก็อยู่บนความจริงนะ แล้วก็ทำอะไรก็ต้องมีหลักฐานที่มันชัดเจนด้วยนะคะ อย่าให้คำพูดของผู้อื่นมาตัดสินตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งความคิดของเจ้าชะตาเองค่ะ หรือคุณอาจจะอยู่ใน ช่วงระหว่างทางเลือกก็ได้นะคะ สองสิ่งสองอย่าง สองทางเลือกที่จะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ระหว่างความจริงแล้วก็ความกลัวนั่นเองค่ะ มีหลายๆอย่างเลยที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกโลเลใจนะคะ ความคิดที่เป็นเหมือนคลื่นกลับไปมาเลยนะคะ การรอคอย การรอดูเรื่องราวต่างๆ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเบื่อเรื่องของการรอคอยมากๆ หรือว่าการที่จะต้องแบบตัดสินใจอะค่ะ บางอย่าง หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะ ช่วงเวลานี้คนรอบข้างอาจจะมีอิทธิพลนะ ในเรื่องของการทั้งการจบบางอย่าง หรือการให้โอกาสอย่างเงี้ยค่ะ ของการเริ่มต้นใหม่อะนะคะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ถ้าใครที่ทะเลาะกันนะคะ ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนหรือว่าคนสนิทของคุณคนรอบข้างคุณ เขาอาจจะสนับสนุนให้คุณ กับคนรักนะคะ ลองให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าตรงกันข้ามก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักที่มีอุปสรรคก็ควรที่จะจบได้แล้ว แต่ทีเนี้ยการตัดสินใจอยู่ที่เจ้าชะตา ซึ่งตอนนี้แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอะค่ะ ความรู้สึกที่อัพดาวเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจมันยากลำบากว่าจะไปในทิศทางไหน ตรงไหนคือแสงสว่างที่แท้จริงและทางออกที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะ ปากเสียงการทะเลาะกัน หรือว่าคำพูดที่รุนแรงอะค่ะ บางอย่างที่มากระทบจิตใจของคุณแล้วอาจจะทำให้คุณเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป หรือว่าใครบางคนที่เขาอาจจะ อ่า คือมาทำให้คุณหงุดหงิดอะนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีมีนมีต่อราศีมีนจะเป็นไงบ้างนะคะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ ตอนนี้นะคะ ความคิดที่สับสนวกวนไม่ต่างอะไรกับเจ้าชะตาเลยค่ะ สองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกนะคะ อ่า ความคิดที่กลิ้งกลอกไปมาค่ะ อ่า ความมั่นคงที่ยืนอยู่กับความไม่มั่นคงนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังกังวลกับสิ่งที่ ไม่แน่นอนนะคะ หรือว่าอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองอะค่ะ หรือช่วงนี้คนรักอาจจะต้องแบบ เอ่อ รับเงินข้างซ้ายจ่ายออกข้างขวาอะไรอย่างเงี้ย คือหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริหารจัดการเรื่องของเงิน เรื่องของเวลา เรื่องของบัญชีได้ด้วยนะคะ ก็จ่ายซ้ายออกขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อคุณก็มีบทบาทมากๆด้วยนะคะ เขากลัวค่ะ กลัวในเรื่องของ อ่า การที่เวลาคุณเงียบเขาเดาใจคุณไม่ถูกอะค่ะ เดาอารมณ์คุณก็ไม่ถูกด้วยนะคะ ช่วงนี้ คุณน่าจะอารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขากลัวการจบมากๆ กลัวการ อ่า ไม่ได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ถึงแม้เขาจะพยายามทำใจแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะ อ่า ปล่อยมือจากคุณได้นะ แต่บางอย่างที่ไม่สามารถยับยั้งได้อะ เขากำลังคิดเยอะอยู่ว่าจะทำไงดี เพื่อให้คุณกลับมาแล้วก็คืนดีแล้วก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ กลับมาใจดีเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เขาต้องยอมคุณนะคะ ก็เขารู้สึกอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คนรักแล้วก็เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะ มีความลำบากใจอึดอัดใจนะคะ ความคิดมีความกังวลมากมายไปหมดเลยนะคะ ความคิดที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพร้อมๆกับความสัมพันธ์อัพดาวค่ะ อ่า มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น และจะต้องมีการเหมือนพูดคุยปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะ หรือว่าการ เอ่อ ทำอะไรก็ตามอ่ะ คือแม่หมอมองว่าตอนเนี้ยเราเกิดคำถามมากมายไปหมดเลยกับสิ่งตรงข้ามที่ไม่ ไม่เป็นดั่งใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการปรับจูนนะคะ เพื่อค้นพบกับคำตอบที่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันค่ะว่าภายในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีมีนกับคนรักจะเป็นไงบ้างค่ะ ในปักนี้นะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนโล่งใจจากปัญหาค่ะนะคะ จากสิ่งเดิมๆก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่า อ่า คนรักอะค่ะ ก็เริ่มแบบ คือมีปัญหาอะไรเราเคลียร์กันได้อะค่ะ หรือว่า อ่า ตัวเขาก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ เอ่อ คุณรู้สึกว่า คุณเริ่มได้เรียนรู้จากอดีตต่างๆ จากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาค่ะนะคะ ความจริงปรากฏนั่นเองนะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีการ อ่า ตั้งครรภ์มีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ด้วยนะคะ ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะ หมายถึง อ่า ได้คนรักใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าได้สมาชิกใหม่นะคะ หรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพิ่มเติมจากสิ่งเดิมนั่นเอง ก็คือมันดีกว่าเดิมอะค่ะ ใจที่สลายไปแล้วนะ จะมีการกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง การมองตามความเป็นจริงอะค่ะ ก็อาจจะเป็นการที่เรากลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ หลังจากที่ อ่า เคร่งเครียด เคร่งขรึมนะ แล้วก็ทบทวนนะคะ ถึงเวลาที่ อ่า ยังหลงเหลือสิ่งดีๆแก่กันและกันอยู่นะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงมากขึ้นนะคะ และก็ยังหมายถึงใครนะคะ ที่มีเรื่องปิดบังอยู่ ก็ความลับอาจจะถูกเปิดเผยได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เปิดเผยเพื่อให้เรา อ่า ได้มี แสงสว่างนำทาง เป็นตะเกียงนำทางที่จะ อ่า ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ก็จะเริ่มสบายใจมากขึ้นนะคะ ในปักนี้นะคะ ไม่ว่าเจ้าชะตาและก็คนรักนะคะ จะพบเจอกับเรื่องราว อ่า ที่มันไม่สบายใจมากมายแค่ไหนก็ตามค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะเริ่มเข้าใจแล้วก็มองตามความเป็นจริง แล้วก็จะเริ่มแบบปลงปล่อยวาง หรือว่าเริ่ม คือทำใจได้ เริ่มสบายใจได้ในปักนี้ค่ะ คือรู้สึกเหมือนชิลโล่งใจจากปัญหานั่นเองค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าจง อ่า อยู่กับตัวเอง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำงานอย่างหนักเลยนะคะ อ่า ทำงานหนักแล้วเนี่ย มีความสุขกับเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพธุรกิจการงานของคุณแล้วเนี่ย จงใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ อยู่คนเดียวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่หมายเลขหกนะคะ Lover แล้วก็หมายถึงความสุขด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นรักแท้นะคะ ที่ยืนยาวก็ต้องมาจาก ใครสักคนหนึ่งที่รักแท้เช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์จึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาด้วยคุณภาพที่ดีเช่นเดียวกัน ก็เป็นบท อ่า เป็นบทพิสูจน์ของความสัมพันธ์นะคะ รักแท้ค่ะที่ยืนยาวนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ ก็เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงคะนะคะ ก็แบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้างอย่างเงี้ย นอกจากแบบทำงานหนักแล้วเนี่ยค่ะ ก็ถ้าเป็นความรักก็คือต้องมีสติให้เยอะอะค่ะ คนที่ อ่า เรารักเขานะคะ เราจะคาดหวังให้เขารักเราเหมือนที่เราต้องการอะมันไม่ได้ มันคือการบังคับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคนนั้นเขารักเราจริงๆอะ ทุกอย่างมันจะคืนย้อนกลับมาด้วย อ่า ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ จงมองถึงอนาคตในความสัมพันธ์ที่บนพื้นฐานของความจริงด้วยนะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะอารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ แล้วก็มโนด้วย บางครั้งก็คิดลบ บางครั้งก็อ่อนไหวร้องไห้ บางครั้งก็แบบเก็บมาคิดมากังวลไปหมดเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสติค่ะนะคะ เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ความเป็นผู้นำต้องนำมาใช้นะ การแพลนอนาคตการไกลนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจทุกอย่างด้วยเหตุและผลนะคะ สุดท้ายแล้วฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะนะคะ ลองเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ เปิดใจที่จะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะ เปิดใจที่จะ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆอะค่ะ คือแม่หมอมองว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ราศีมีนด้วยนะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นฮอร์โมนของคุณแม่คุณพ่ออย่างนี้ได้ด้วยที่แบบ up down อะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะต้องแบบเตรียมตัวสำหรับต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นเองค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีมีนมาเริ่มต้นอัปเดตในน้องความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาต้องบอกเลยว่าโสดแล้วก็รวยนะคะ โสดแบบไม่มีเวลาค่ะ แต่ว่าโสดแบบมีความมั่นคงในชีวิต หน้าที่การงานการเงินนะคะ มีการ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอะค่ะ จะอาจจะทำงานหนักมากๆนะคะ จนไม่มีเวลา แต่ว่ามีงานเข้ามีเงินให้ใช้อยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ ไม่มีเวลาที่จะออกไปแบบเดทอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าออกเข้าสังคมอะค่ะ ก็อาจจะเป็นการแชทออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ น่าจะมีข่าวคราวข่าวสารข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ อาจจะเป็นข่าวที่เป็นเรื่องราวเก่าๆอะ ที่เราทำทิ้งไว้อะค่ะนะคะ และเกิดแบบคำถามอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนผลสอบที่สอบไม่ผ่าน แต่ทีนี้เขามาบอกเราว่าเขาให้โอกาสเราสอบอีกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายคล้ายๆกับโอกาสจากสิ่งเก่านั่นเอง เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือว่านะคะ โอกาสจากสิ่งใหม่ๆก็ได้ ก็คือมีข่าวดีอะค่ะ ที่อาจจะมาจาก อดีตเก่าๆได้ด้วยนะคะ ก็ ไพ่ Judgment หมายถึงอะไรที่ตายไปแล้วอะเราลืมไปแล้วอะค่ะจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยจู่ๆมันฟื้นขึ้นมานั่นแสดงว่าอาจจะหมายถึงคนรักเก่าได้ด้วยนะคะหมายถึงสิ่งเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเทพของความเปลี่ยนแปลงอาจจะมาจากความคิดของเจ้าชะตาที่อยากจะกลับไปที่เก่าๆอย่างงี้ได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ไม่มีเวลาสนใจใครค่ะนะคะก็อาจจะเป็นคนที่บ้างานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลิตแต่เหรียญผลิตแต่เงินนะคะทำเพื่อแต่ความมั่นคงหรือคนที่อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะทำเพื่อคนอื่นนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะมีทั้งใหม่และเก่าเข้ามาเลยนะคะเจ้าชะตาเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาเพราะว่า อารมณ์เหมือนเปลี่ยนแปลงง่ายอะค่ะแต่งตัวเก่งกินเก่งนะคะแล้วก็ คือถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่กับที่นะคะหรือว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนแต่ว่าชีพจรลงเท้าตลอดเลยความคิดก็คือไม่หยุดนิ่งอยากไปนั่นไปโน่นไปนี่มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ ช่วงนี้อะค่ะอาจจะลำบากใจก็ได้นะคะในเรื่องของความรักคนที่เขาแบบมาสนใจแล้วก็รอคุณอยู่คนรอบข้างอาจจะพยายามกดดันด้วยนะคะว่าให้เลือกให้นั่นโน่นนี่แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายที่มันชัดเจนน่ะอยาก plan ในเรื่องของอนาคตไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะยังไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกสักเท่าไรนะคะก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตารู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของอ่าการโยกย้ายต่างๆนะคะสถานที่ก็ได้ด้วยค่ะก็คือเบื่อสิ่งเดิมๆอะค่ะแต่ว่าเหมือนกับ ก็ยังอยู่กับที่อยู่อย่างเงี้ยนะคะเป็นเพียงแค่ความคิดแล้วก็อ่าความรักก็อยู่รอบๆตัวคุณเลยค่ะ ที่สำคัญมีอิทธิพลต่อ อ่าความคิดของคุณด้วยนะคะเหมือนกับว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะแต่ว่าพอมีคำพูดของใครคนหนึ่งหรือว่าอ่าคนรอบข้างของเราอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้ตัวคุณเองรู้สึกไขว้เขวเอ๊ะจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเอ่อกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือคุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วคุณถึงจะรู้นะคะว่ากำหนดเส้นทางของตัวเองคืออะไรอะค่ะทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของ ราศีมีนคนโสดนะคะจะเป็นไงบ้างแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คนโสดก็ยังคงต้องเหงาอยู่นะคะเหงาเพราะเจ้าชะตาเองอะค่ะคุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะช่วงนี้อะค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เซนซิทิฟด้วยจริงๆแล้วอะอยากมีคู่รักคู่ชีวิตนะคะอยากมีคนรักที่เหมือนเพื่อนสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าดูเหมือนเจ้าชะตา คืออยากมีนะ แต่อาจจะไม่ใช่ใครก็ได้อะ หรือมีความกังวลบางอย่าง บางท่านอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เอ่อ มีความกังวลในเรื่องของการกลัวความรักก็ได้นะคะ ก็คือ ความยังไม่มั่นใจอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีสิ่งเก่าที่ยึดติดอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนรักเก่าได้ด้วยนะคะ ความทรงจำเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ เทพของความเปลี่ยนแปลงเข้ามา ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่มีคนรักเก่านะคะ เขาจะเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณหวั่นไหวอะค่ะ ระหว่างเป้าหมาย เอ่อ ของการอยู่คนเดียว หรือว่าบางท่านอาจจะอยากไปต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เออ จะเอายังไงต่อดีประมาณนี้ค่ะ โลกส่วนตัวเริ่มหายไป เขาเริ่มเข้ามานั่นเองนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็คือไม่อยากจะเริ่มสิ่งเก่า ก็อยากจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่กับคนที่ อ่า เป็นรักต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีคนแบบ cheer up คุณตลอดเวลาเลยนะคะ คนรอบข้าง คือในปักเนี้ยไม่ใช่ว่า เอ่อ คนรอบข้างมาทำให้เจ้าชะตาโสดนะ แต่เจ้าชะตา เหมือนเลือกที่จะโสดมากกว่าค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าจะมีคนเก่าเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีเพื่อนคนสนิทนะคะ แนะนำคนดีๆให้ค่ะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ บางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยไปเลยนะคะ หรือว่ามีความแตกต่างกันในด้านของเชื้อ อ่า เชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมนะ หรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆเงี้ย ตำแหน่งหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะ แต่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า เอ่อ คนคนนี้ยังไม่ ยังไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ นะคะ แต่ว่าเขาจะเข้ามามีบทบาทนะช่วงเวลาหนึ่งนะ อาจจะเป็นคนที่แบบคนเก่าแล้วก็เขาแบบพยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้อย่างเงี้ย หรือว่าเป็นคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณ แล้วเขาก็เหมือนไม่อยากให้คุณไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องติดกับดักอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า เอ่อ ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ในเรื่องของ อ่า เซ็กส์หรือผลประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าชะตาหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่า มัน เป็นความสัมพันธ์ที่เดวิลก็เป็นคู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นคู่ที่จะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาด้วยอะค่ะ ขอคำแนะนำให้กับคนโสดด้วยนะคะ ช่วงนี้อะค่ะ ความเครียดมาจากความคิดเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันมา พร้อมๆกันไปหมดเลยเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันไปหมดเลย แต่สุดท้ายแล้วอะจงแก้ปัญหาหรือทำในตรงนั้นนะให้ดีที่สุดอะค่ะ คุณอาจจะคิดเยอะได้นะนะคะ แต่ว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้เพียงแค่ทีละอย่างทีละอย่างค่ะนะคะ เอ่อ แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดค่ะ คุณต้องรู้นะคะว่า เหตุจริงๆอะมันเกิดจากอะไร ไพ่บอกว่าจงมองอนาคตด้วยความหวังอะค่ะ ความศรัทธานะคะจะเคลื่อนย้ายภูเขาก็คือด้วยความศรัทธาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ปัญหาที่บอกว่ามันใหญ่มันหนักมันจะเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้ค่ะ ไพ่บอกว่าจงมีความสุขกับอาชีพหน้าที่การงานของคุณค่ะ อ่า ช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ คือมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะนะคะ แพลนที่คุณตั้งเอาไว้อะมันไปได้สวยเลยนะคะ แล้วก็ คุณน่ะค่ะ ตัวคุณเองนะจะต้องแบบ เอ่อ มีแรงไฟอีกสักหน่อยอะค่ะ เพื่อที่จะก้าวต่อไปอะค่ะ แม่หมอมองว่านะคะ คนโสดอย่าเพิ่งเสาะแสวงหาความรักเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวความรักจะตามมาเองอะค่ะ ถ้าคุณเติมเต็มให้กับชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะ ทำงานหนักอย่างมีความสุขแล้วก็ต้องอยู่กับตัวเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของความรักต้องมีสตินะ ต้องบอกเลยว่ารักแท้อะคุณจะไม่ต้องกังวลเหมือนอดีตที่ผ่านมาเลยนะ มันจะเป็นความรักที่มีคุณภาพช้าแต่มันชัวร์กว่าเดิมอะค่ะ และที่สำคัญต้องอยู่กับความจริงด้วยนะคะ ความรักนอกจากความสุขแล้วเนี่ย ต้องมีเหตุผลควบคู่ไปด้วยอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีมีนคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ